สวัสดีนะคะ ชาวราศีธนูนะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอความรักทุกสถานะของชาวราศีธนูนะคะ ประจำ ปักหลัง กรกฎานี้เนาะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะซึ่งช่องของเราดูตามศาสตร์หลักตะวันตกนะคะ หากคุณลัคนาราศีธนูเนาะก็สามารถเข้ามารับชมนะคะคลิปวิดีโอนี้กันได้เนาะมาดูกันว่าชาวราศีธนูนะคะ เหตุการณ์สำคัญนะที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะในฝั่งหลังนี้จริงๆไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณทำไว้ในอดีตนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินเนาะหรือความสุขนะคะ มันจะส่งผลทำให้ตัวคุณเองเนี่ยแฮปปี้มีความสุขในปักนี้นะ มีกินมีอยู่มีใช้นะคะเยอะแยะมากมายเนาะไพ่บอกว่าตัวคุณเองจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญนะอยากให้ชาวราศีธนูนะคะ ใส่ใจครอบครัวกันนะในปักนี้สิ่งที่คุณทำไว้ในอดีตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งไม่ดีเนี่ย มันจะ กำลังส่งผลนะคะกับคุณเนาะในปัจจุบันและอนาคตนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้มันจะประสบความสำเร็จเนาะเป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังและคุณมีโอกาสเนาะที่จะได้รับคำชื่นชมนะคะ หรือว่าแบบอาจจะมีคนที่เขาแอบชอบแอบสนใจแอบปลื้มคุณอยู่เนาะแสดงออกให้คุณได้เห็นนะคะ ว่าเขาสนใจคุณเขาปลื้มคุณนะสำหรับชาวราศีธนูนะคะให้คุณได้เก้าถ้วยเนาะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของคุณนะคะ ในชีวิตนะสำหรับชาวราศีธนูปักนี้เนาะตัวคุณเองเนี่ยจะมีความสุขมากเนาะกับตัวเองนะคะ คนรอบข้างเนาะครอบครัวนะคะ ตรงนี้เนาะเออจะมีความรักให้กับทุกคนเนาะรายล้อมตัวคุณนะคะนะเพราะว่าพอคุณรักตัวเองมากๆแล้วว่าความสุขที่คุณแบบให้กับคนอื่นอ่ะมันก็เป็นความสุขที่คนอื่นได้รับแล้วเขาก็มีความสุขไปด้วยเหมือนกันเนาะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ไปดูกันความรักคนโสดนะชาวราศีธนูว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะเป็นยังไงเนาะ คนโสดจะมีใครเข้ามาไหมหรือราศีธนูจะยังโสดอยู่เหมือนเดิมเนาะไปดูกัน ว้าย มาดูกันนะคะว่าชาวราศีธนูเนาะ ปักหลังกรกฎานะจะเป็นยังไง Hermit โอเค ตัวชาวราศีธนูเนาะอาจจะค่อนข้างอยู่กับตัวเองนะคะไพ่ขึ้น Hermit นะคุณค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงนะไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัวนะคะตรงนี้เนาะเอออาจจะง่วนอยู่กับการหาเงินนะคะทำตัวเองให้มั่นคงเนาะเออมีโอกาสที่ในบางคนอ่ะคุณอาจจะมีการไปแอบชอบแอบสนใจนะคะใครสักคนหนึ่งอยู่ก็ได้เนาะแต่คนนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวมีคู่มีแฟนไปแล้วมันก็เลยทำให้คุณได้แต่แอบเก็บความรู้สึกไว้นะคะไม่ได้แบบไปบอกเขานะคะตรงนี้เนาะเออในการที่แบบคุณแอบชอบแอบสนใจนะคะเขาอยู่เนาะอืมซึ่งชาวราศีธนูไพ่ขึ้น Hermit คือแบบชัดมากว่าคุณอยากอยู่คนเดียวนะในปักนี้มีโอกาสสูงที่อาจจะมีการแอบชอบใครสักคนหนึ่งจริงๆแต่ว่ามันเป็นการแอบชอบที่ตัวคุณเองก็รู้อะว่า <coughs> มันไม่สามารถเป็นไปได้นะคะ มันก็เลยทำให้ชาวราศีธนูนะ อยู่กับตัวเองไม่เป็นไรโสดแต่เรามีตังนะคะไพ่ขึ้นสิบดาสิบเหรียญเนาะเออมีเงินนะคะนะ มีความมั่นคงเนาะก็พอแล้วนะคะ ตรงนี้เนาะเออไม่ต้องมีความรักก็ได้นะสำหรับชาวราศีธนูนะคะไพ่บอกว่าอยากให้คุณทำตามหัวใจของตัวเองเนาะอืมตรงนี้นะคะ คุณอยากทำอะไรในปักนี้ทำได้เลย เต็มที่นะคะนะ รวมถึงถ้าอยากจะบอกความรู้สึกนะคะ กับใครสักคนหนึ่งที่คุณแอบชอบแอบสนใจอยู่เนาะ ก็บอกได้นะคะนะ แต่แอนมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองค่อนข้างกลัวนะคะ ว่าผลลัพธ์มันจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวัง มันก็เลยทำให้คุณไม่กล้าบอกนะคะ แล้วคนที่คุณแอบชอบเขาค่อนข้างนิ่งมากๆด้วยนะ มาดูกันสำหรับคนคุยนะคะ ชาวราศีธนูเนาะว่าความสัมพันธ์ของคุณ กับคนคุยนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันชาวราศีธนูเนาะเออความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะขอดูความรู้สึกของคุณที่จะมีให้กับคนคุยในปักนี้หน่อย คุณจะรู้สึกยังไง คุณส่อง คุณดู คุณติดตามนะคะ ชีวิตของคนคนนี้นะ คุณค่อนข้างชอบเขาเนาะเออนะคะ แต่ว่าการส่องของคุณตรงนี้มันอาจจะทำให้คุณได้ไปรับรู้นะคะ ว่าตัวเขาเองเนี่ย มีเสน่ห์มาก มีคนเข้ามาชอบ เข้ามาสนใจเขาเยอะนะคะ ตรงนี้เนาะอืมมันก็เลยทำให้มีโอกาสนะคะ ที่ตัวคุณเองเนี่ย หลังจากที่ได้ส่องแล้ว คุณอาจจะมีการนิ่งใส่เขานะคะ เพราะคุณไม่ชอบกับการที่ได้ไปรับรู้ว่าเขามีเสน่ห์หรือบางคนนะเขาจะมีคู่มีแฟน มีความสัมพันธ์ที่จริงจังอยู่แล้วด้วยซ้ำนะคะ ตรงนี้เนาะแล้วมาคุยกับคุณเนาะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบไม่โอเคเนาะแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะนิ่งใส่เขานะคะ ซึ่งปักนี้เนาะถ้าเขามีคู่มีแฟน มีความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วเนี่ย คือบอกเลยว่าจริงๆเขาพยายามปิดเนาะเออไม่ให้คุณได้รู้นะคะ ว่าเขามีคู่มีแฟนหรือมีความสัมพันธ์ที่จริงจังอยู่ แต่พอคุณได้ไปรับรู้แล้วตรงเนี้ย มันก็เลยทำให้เขาเนี่ย ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ ถ้าคุณนิ่งใส่เขาแอนรู้สึกว่าเขาก็จะไม่ได้ตามหรอก เพราะว่าถ้าเขามีตัวจริงอยู่แล้ว หรือมีคู่อยู่แล้วเนี่ย คือเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะ นอกจากเออการยอมรับเนาะในการที่แบบอาจจะโดนคุณเทนะคะ เออ หรือว่าอาจจะรู้สึกผิดอะที่แบบเขามาหลอกลวงคุณนะคะ เขามาโกหกคุณโดยการมาคุยกับคุณทั้งทั้งที่แบบเขามีแฟนอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เนาะ เออ มันอาจจะมีคอนฟ lict บางอย่างเกิดขึ้นบางคนทะเลาะกันเลยนะด้วยเรื่องนี้นะคะ ว่าแบบมาโกหกทำไมมาหลอกทำไมในเมื่อตัวเองก็แบบมีคู่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยจะปกปิดปิดบังทำไมนะคะนะ ตรงนี้เนาะ ซึ่งการที่เขาปิดบังอะไรไว้ในปักนี้จะได้รับรู้ความจริงนะคะนะอืมสำหรับชาวราศีธนูเนาะแล้วก็มีโอกาสที่คุณก็จะนิ่งใส่เขาเรียบร้อยนะโอเค เราไปต่อกันสำหรับ คนมีคู่นะคะ ชาวราศีธนูเนาะว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคู่นะ จะเป็นยังไงไปดูกัน คือความสัมพันธ์ของคุณกับคู่นะในปักนี้มันค่อนข้างดีนะคะ จริงๆชาวราศีธนูตัวคุณเองอ่ะอาจจะดีลกับธาตุ ไฟเนาะราศีสิงห์ก็ได้นะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้เนาะตรงนี้นะจริงๆความสัมพันธ์ของคุณกับคู่อ่ะตัวคุณเองอ่ะอาจจะมีแนวคิดไอเดียใหม่ๆเนาะในการที่แบบอยากจะลงทุนหรือบางคนอาจจะเป็นความคิดในการที่อยากจะเดินทางนะคะไปเที่ยวเนาะการแบบต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะซึ่งมีแนวโน้มที่ตัวคุณเองอาจจะมีการพูดคุยนะคะกับคู่ของคุณเนาะเรื่องของการเดินทางหรือว่าเรื่องของธุรกิจก็ได้นะคะตรงนี้เนาะที่ขึ้นมานะส่วนคู่ของคุณบอกเลยว่าตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างรักคุณเนาะแล้วก็เขาพร้อมนะคะถ้าคุณแบบอยากลงทุนเนาะคือเขาก็พร้อมนะคะในการจะช่วยคำแนะนำหรือในการช่วยคุณลงทุนนะคะตรงนี้หรือถ้าตัวคุณเองอ่ะอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปนู่นไปนี่หรือไปต่างประเทศต่างจังหวัดอ่ะเหมือนเขาเองก็พร้อมนะในการที่จะ ชวนแบบเหมือนหาที่เที่ยวนะคะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยในการที่จะไปกับคุณนะคะเพราะคู่ของคุณเนี่ยเขาค่อนข้างรักคุณ บางครั้งเนี่ยคุณกับเขาอาจจะมีความต่างกันนะในด้านของความคิดไอเดียไลฟ์สไตล์บางอย่างที่ต่างกันแต่ความสัมพันธ์นี้บอกเลยว่าเขาค่อนข้างมองคุณเป็นแบบครอบครัวมากๆนะคะแล้วเขาอยากที่จะสร้างความมั่นคงกับคุณบางคนอ่ะเขาอยากมีลูกกับคุณด้วยซ้ำนะคะตรงนี้เนาะที่ขึ้นมานะสำหรับชาวราศีธนูนะคนมีคู่ซึ่งความสัมพันธ์ของคุณกับคู่เนี่ย ค่อนข้างดีมากนะคะแล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่มีปัญหาอะไรเข้ามาเลยด้วยซ้ำเนาะคุณทั้งคู่ค่อนข้างรักกันแฮปปี้มากๆแล้วก็มีอะไรก็คือคุยกันปรึกษากันอยู่ตลอดนะคะไม่ว่าใครมีปัญหาอะไรก็เอามาปรึกษาอีกฝ่ายเนาะเพื่อแบบให้ช่วยได้การแบบได้รับการแก้ไขอะไรเงี้ยนะซึ่งมันดีมากๆนะคะสำหรับชาวราศีธนูเนาะคนมีคู่นะก็จบไปแล้วขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะจะตรงไม่ตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าไปซีเรียสนะถือมาดูกันสนุกสนุกขอให้ชาวราศีธนูดูแลสุขภาพนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย